แตกตื่นกันหมด เมื่อเกิดเหตุหนุ่มคลั่งยาอาละวาดควงมีดปังตอ ขี่รถจักรยานยนต์ไปที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีย่านบางพลี ก่อนจะควงปืนบุกเข้าไปภายในห้างแล้วเอะอะโวยวายพร้อมกับตะโกนข่มขู่คนในห้างอ้างว่ามีปืนและระเบิดในมือ ประชาชนต่างพากันหนีตาย เจ้าหน้าที่รปภ.ของห้างรีบเข้ามาควบคุมสถานการณ์ กันคนออกห่างจากชายคนนี้ และรีบประสานไปยังตำรวจสภ.บางพลีเพื่อเข้าส่งกำลังระงับเหตุ ไม่นานพอสายตรวจมาถึงปรากฏว่าชายคนดังกล่าวขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป ทำให้สายตรวจสภ.บางพลีขับรถไล่ล่าตามจับตัว เนื่องจากว่าเกรงหวั่นเกิดอันตรายกับบุคคลอื่น จนสามารถจับกุมตัวได้ในที่สุดภายในร้านขายของชำหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับห้างบิ๊กซีนั่นเอง ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณริมถนนช่วงบริเวณหน้าห้างบิ๊กซีสามารถจับภาพนายสุพจน์หนุ่มคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากห้างจอดบริเวณข้างทางอยู่สักพักก่อนที่จะขี่มากลับรถใต้สะพานคลองโดยมีรถของเจ้าหน้าที่มูลนิธิแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจตามไปก่อนจะเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้าน รวมถึงสามารถจับภาพขณะนายสุพจน์ทิ้งรถจักรยานยนต์ก่อนจะวิ่งเข้าไปในร้านขายของชำทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าชาร์จและใส่กุญแจมือซึ่งนายสุพจน์ก็ได้เอะอะโวยวายก่อนที่จะนำตัวขึ้นท้ายรถไปควบคุมตัวที่สภ.บางพลีแต่นายสุพจน์ยังคงโวยวายเสียงดังมาถึงข้างนอก
โอ้บ้าเหรอครับ ผมมีรอยสักที่ผมใส่ชุดราชการไม่ได้เหรอทำไมล่ะ
อ๋อลูกน้องผู้ใหญ่ไทย
ใช่
อ๋อ
ผู้ใหญ่ไทยเรียนครูศาสตร์ ผมเรียนรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ไอ้ควายคนละเรื่องกันเลยเรียนครูมาเรียนปกครองมาทำปกครอง ไง
เออ
พอได้เป็นใหญ่พอได้ไง
อ่า
ผมจบรัฐศาสตร์ตั้งแต่อายุ30 กว่ากูยังไม่โม้เลย